ไฮไลท์สำคัญเลยนะครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็คือการกดกาวตรงจุดสแกนนิ้วเพื่อให้เราสามารถใช้งานฟังก์ชัน Ultrasonic Scan ได้นะครับ ซึ่งวิธีที่น้องสาธิตเนี่ยเป็นวิธีที่ทางร้าน Gadgetzone ใช้ติดจริงนะครับ เริ่มต้นนะครับหลังจากเรารับเครื่องมาแล้วเนี่ยทำการปิดรูอุปกรณ์ ปุ่มกดต่างๆนะครับ ให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันเวลาน้ำยากาวไหลจะได้ไม่เข้าอุปกรณ์นะครับ หลังจากเราทำการปิดรูอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นขั้นตอนในการทำความสะอาดเคลียร์หน้าจอ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ก็ดูว่าไม่มีฝุ่นอยู่บนหน้าจอไม่มีลายนิ้วมือแล้ว ต่อมามาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ นั่นก็คือการหยอดกาวและการวางกระจกนั่นเอง ในคลิปที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่นี้นะครับ ทางร้าน Gadgetzone เลือกใช้วิธีหยอดกาว 3 จุดนะครับ ซึ่งเพื่อนๆคงจะมีคำถามว่าแล้วหยอด 1 จุดกับ 2 จุดเนี่ยมันผิดไหม ก็จะบอกว่ามันไม่ได้ผิดนะครับ แต่ที่ Gadgetzone เลือกใช้เทคนิคการหยอด 3 จุดเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าในการหยอด 3 จุดน้ำยากาวจะไปถึงหัวและท้ายได้ไวกว่าและสม่ำเสมอมากกว่าครับผมจบขั้นตอนนี้ก็สำคัญไม่แพ้กับการหยอดกาวครับ ให้เพื่อนๆค่อยๆวางกระจกไปนะครับ ให้ตัวเนื้อกระจกแนบกับน้ำยากาวก่อน พยายามอย่าให้เกิดฟองอากาศในน้ำยาในขั้นตอนนี้นะครับ เพราะไม่เช่นนั้นมันจะไล่ออกยากแล้วก็เสียเวลาพอสมควร และก็รอน้ำยาไหลไปให้ทั่วจอนะครับผม ต่อมานะครับหลังจากวางกระจกเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการยึดกระจกนะครับช่วงบนเพื่อไม่ให้กระจกขยับได้นั่นเอง หลังจากเรายึดล็อกกระจกแล้วเนี่ยมันจะถึงขั้นตอนต่อไปที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งครับ นั่นคือขั้นตอนที่จะทำให้เพื่อนๆทุกคนสามารถใช้งานฟังก์ชันสแกนลายนิ้วมือได้นั่นเอง ไฮไลท์สำคัญเลยนะครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็คือการกดกาวตรงจุดสแกนนิ้วเพื่อให้เราสามารถใช้งานฟังก์ชัน Ultrasonic Scan ได้นะครับ เริ่มต้นจากการที่ล็อกกาวช่วงด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางช่างจะทำการล็อกกาวทางด้านล่าง โดยที่น้องเขาจะใช้แผ่นกระดาษแข็งสีดำที่ตัดจากกล่องไฮชิลนั่นแหละครับ มาเป็นตัวบังแสงเพื่อไม่ให้แสง UV เนี้ยมันโดนกาวตรงช่วงสแกนนิ้วนั้นแห้งนะครับ เราไม่ต้องการให้กาวช่วงนั้นแห้งในตอนนี้นะครับผม ด้านล่างด้านมุมแห้งแล้วนะครับ จะใช้เทคนิคกดกาวครับ กดกาวยังไง กดกาวโดยการใช้นิ้วโป้ง หรือนิ้วชี้ หรือนิ้วอะไรก็ตามที่เราถนัดนะครับ ค่อยๆคลึงไปตามจุดสแกนนิ้ว เพื่อให้ปริมาณกาวที่อยู่จุดนั้นน่ะมันกระจายกระจายเฉลี่ยกันไป ให้ตรงจุดสแกนนิ้วบางลง หลังจากกดกาวจนเป็นที่พอใจแล้วนะครับ ว่าเรามั่นใจแล้วว่ากาวตรงช่วงนั้นบางลงแล้ว เราก็จะทำการฉายแสงครับ เพื่อให้แห้งนะครับ โดยขั้นตอนนี้เราเลือกฉายกันที่ประมาณ 30 วินาทีครับ หลังจากฉายเสร็จนะครับ เราก็จะ นำอุปกรณ์เนี่ยมาเก็บงานทำความสะอาดนะครับ หลังจากที่แกะทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราเช็คงานมั่นใจแล้ว ก็จะทำการฉายซ้ำให้แห้งครับ โดยที่การฉายซ้ำเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 3-4 นาทีครับ แต่ที่ทางร้าน Gadgetzone จับเวลาส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 4 นาทีครับ